สวัสดีครับผมเคลักกี้นะครับตามชื่อคลิปเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมา รีวิวของเล่นของ Jurassic World อีกแล้วนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยที่เราจะมารีวิวก็จะเป็นตัวนี้นะผม นี่เลยนะครับเป็น Baryonyx นะครับผมของ Jurassic World นะฮะ ค่าย Takara นะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสุดท้ายพอดีนะผมที่ผมไปหาเจอมาใน Shopee นะผม ทางร้านเขาเหลืออยู่ตัวเดียวจริงๆนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็หมดแล้วนะผมตอนนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยว เรามาดูรอบๆกล่องหน่อยนะครับผมว่าใน รอบๆกล่องของกล่องตัวนี้ของตัวนี้เนี่ยผมจะมีอะไรบ้างผมโอเคเดี๋ยวเรามาดู ทีละส่วนเลยนะครับผมด้านบนนะครับผมก็จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับจุดที่สามารถขยับได้นะครับผม จะบอกนี้แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ก็อันนี้คือตัว Baryonyx นะครับผม ด้านหลังก็ จะเป็นรูปคล้ายๆกับด้านหน้านะครับผมจะเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มีรูปของปาเล็กซี่แล้วก็บลูนะครับ มีคาโนทอรัสโตโร่นะครับผมแล้วก็บัมปี้เวอร์ชันตัวเล็กนะฮะ อันนี้ก็โลโก้ของUniversal นะครับผมแล้วก็ Amblin นะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับผม อันนี้เป็นตัว Baryonyx นะครับผม ด้านล่างก็มีอะไรไหม อันนี้เป็น เหมือนที่เอาไว้แขวนนะครับผม นี่ ของกล่องนะครับไม่มีอะไรนะโอเค ครับเดี๋ยวเราจะ เอากล่อง เก็บไปก่อนนะ โอเคเรามาดูตัว Baryonyx กันนะฮะ โอเคนะฮะอันนี้เป็นตัวของ Baryonyx นะผมที่เราได้มานะครับ ขาก็ค่อนข้างจะขยับยากนิดนึงนะเดี๋ยวเราโฟกัสกล้องนิดนึงนะ โอเคนะครับ มานี้ อุ้ย ทำไมการขยับแต่ละครั้งนี่ <laughs> ทำไมฟังแล้วเสียวๆมันจะหัก เนาะผมไม่หรอกมั้ง อุ้ย ค่อนข้างแน่นเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ก็บนหลังนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น เกล็ดนะผมตุ่มๆอารมณ์เหมือนจระเข้นะครับผมก็ตามในหนังเลยนะครับจะมีอยู่ โอเคโฟกัสตรงนี้ แล้วก็ด้านในปากก็ลงสีอะไรสวยนะฮะ ส่วนตัวนะผมที่ผมค่อนข้างจะขัดใจนิดนึงเกี่ยวกับตัว figure ตัวนี้นะผมของทาคาระตัว Baryonyx ตัวนี้ก็คือเล็บเท่าที่เขาทำเท่าที่สังเกตนี้ก็คือ เหมือนเล็บเขาจะทำมาขนาดเท่ากันหมดเลยนะผมก็คือกลายเป็นว่ามันเหมือนในหนังไปซะงั้นนะฮะแอบเสียดายนิดนึงเหมือนกันถ้าทำขนาดตัวเล็บ ใหญ่กว่านี้หน่อยนิดนึงเหมือนที่แมทเทลทำนะผม ก็คือผมรู้สึกว่างานจะออกมาดีกว่านี้นะผมที่เป็น Mini Action Dino บ้างนะครับผม ก็ถ้าเทียบกันก็ขนาดจะประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลย ก็ขนาดไม่ต่างกันมากนะผมเท่าที่ดู ตัว Baryonyx ตัวนี้นี่ถ้า ขายตามห้างแบบถ้าราคาในห้างก็ประมาณ390นะผมประมาณนั้น ก็จะแพงกว่าของ Mini Action Dino ของ Mattel ประมาณ100กว่าบาทนะครับ เอาจริงแอบเสียดายเหมือนกันนะผมเคยรู้สึกว่าผมจะเคยเห็นตัวของ Indominus Rex นะผมแล้วก็ไม่ได้ซื้อมาผมเสียดายมาก <laughs> ไม่ได้เอามารีวิวนะผม เดี๋ยวเราจะมีตัวเปรียบเทียบอีกสักตัวหนึ่งนะผมที่ เป็นของทาคาระเหมือนกันนะผม ก็อันนี้จะเป็นของ Indoraptor นะครับ เป็นหนึ่งในเป็นแค่ตัวเดียวจริงๆในก่อนหน้านี้ผมที่ผมมีนะครับอันนี้เป็นตัวที่2นะครับผม โอเคก็ตัวของ Indoraptor นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือซื้อมาตั้งนานแล้วนะ <laughs> แล้วก็ไม่ได้เอามารีวิวนะครับผม ก็รายละเอียดจะประมาณนี้ โอเค ถ้าเทียบขนาดกันก็ Indoraptor จะเตี้ยกว่าหน่อยหนึ่งมั้งนะครับผม จะเตี้ยกว่าหน่อย โอเค เอา2ตัวนี้ไปวางไว้ตรงที่อื่นกันนะครับ โอเคครับเรามา ลองเทียบขนาดกันแบบชัดเจน เลยนะครับ ก็จะเห็นได้เลยนะผมว่าขนาด ของ Baryonyx เนี่ยค่อนข้างจะ ขนาดกำลังดีนะครับผม ส่วนตัวผมชอบมากเลยนะฮะ โฟกัสกล้องนิดนึง โฟกัสสิเฮ้ยโอเค โอเคนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการรีวิวตัวของBaryonyx ของทาคาระนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมมารีวิวตัว Baryonyx ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปหน้านะผมจะเป็นตัวอะไรอีกก็ รอติดตามกันได้นะผมส่วนเรื่องคลิปปั้นดินน้ำมันเนี่ย ก็เดี๋ยวจะ ตามมาทีหลังนะผมตอนนี้อาจจะยังไม่มานะผม ก็ตอนนี้กำลังเตรียมพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆในการ ปั้นพวกตัวไดโนเสาร์หรือว่าพวกไคจูอะไรต่างๆที่หลายๆคนอยากจะให้ผมปั้นนะผมล่าสุดนี้ก็ที่ผมเห็นในคอมเมนต์ก็จะมีตัวเมกากอซิล่ามั้งที่หลายๆคนอยากจะให้ผมปั้นนะผมก็ จะ ตามมาแน่นอนเนอะสำหรับคลิปปั้นเมกากอซิล่านะผมอยากให้รอติดตามนิดนึงนะผมอดทน อีกนิดนึงนะผมมาแน่นอนนะผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ